เรียนสะดวก ร้อนด้วย
เป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ไร่ชาฉุยฟง
แคบเลยมานั่งถ่ายเนี่ย
ไร่ชาฉุยฟง
ไหนๆเราก็ร้อนตูดแล้วคุณพ้นว่าถ่ายคู่ดีกว่าร้อนตูด ให้ช่วยกันร้อน
กว่าจะมาอีกก็ฤดูหนาว
<laughs> ร้อนคนเดียวไม่ได้
นะกว่าจะมาอีกก็ฤดูหนาวถ่ายคุ้มเลย
พอแล้วพอแล้วเอาตรงนี้ดีกว่าพอว่า มาแล้วไม่ถ่ายก็ไม่ใช่ที่
มาแล้วร้อนมากครับอ่า ผืนนี่ร้อนมากนะครับมาแล้วช่วงกลางวันครับร้อนมาก แต่มาแล้วก็ต้องถ่ายนะครับอ่า นะครับวันนี้ก็พาท่านมาชม ไร่ชาสวยฟงยามสายๆแดดกำลังร้อนเลยนะครับอ่า นะครับ แดดกำลังร้อนเลยครับนี่ครับ นะครับให้ท่านมานะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปบ้างนะครับแต่ว่า เก้าอี้นั้น <laughs> ปูน เก้าอี้ซึ่งเป็นปูนร้อนมากนะครับร้อนมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับเราพาท่านนั้นมาชม ไร่ชาสวยฟงจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อไปนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายดอกไม้สวยๆนั่นยิ่งงามใหญ่เลย
อืม
มีดอกไม้ตรงไหนเคยไปสวนดอกไม้อ๋อนี่เราอยู่ไร่ชา
เออเดี๋ยวเราจะไปสวนดอยตุงเนี่ยสวนเอาไปสวนดอกไม้ที่สวย ข้างในนั้นแต่ก่อนเขาทำมีร้านกาแฟของโครงการดอยตุงอยู่ข้างในสวนนะ ทีนี้เขายังเอาไว้เหมือนเดิมไหมช่างเอาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปทานกาแฟตรงนั้น
เอาอีกแล้ว
เมื่อกี้เราดื่มชา
เอาอีกแล้ว
อ้าเมื่อกี้ดื่มชาเราก็ดื่มกาแฟ
กูจะหลับไหมคืนเนี่ย จะหลับไหม เลยนอนเจออยากกินอะไรบอกมา
เมื่อกี้ดื่มชาวันนี้ดื่มกาแฟ เอา
เฮียอยากดื่มอะไรบอกมา
เอาน้ำท่อมได้ไหม
น้ำท่อม
โอ้ไม่ได้เอาก็ ไม่ได้เอาแว่นสายตามาวะ โอ้ก็หาแว่น กันแดดไม่ได้เอามาโอ้ย
วันนี้มาตรวจงาน
อืม
ตรวจไร่
ราชาสุริฟง
ธุรกิจของครอบครัว
อืม
ธุรกิจของครอบครัว
โอ้แสดงว่าคนนี้ยังไม่ได้กินกาแฟมาใช่ไหม
ยังเลย
เออถึงว่าถึงจะหากาแฟกินอย่างเดียวเดี๋ยวไปกินตรงนั้น
กาแฟเด็กตุงสุดยอด ทัวร์เมื่อกี้ทุกคน หิ้วถุงกระดาษคนละถุงเนาะ
อ่า
อ่า
หิวทำไมวะ
ถุงพวกซื้อชา
อ๋อ
มันจะมีคำพูดของไกด์ที่เก่งภาษายิวนะ
เออ
บอกว่าชานี้เป็นชาพิเศษ ซึ่งเป็นชาที่ส่งออกของประเทศไทย
เออ
ต้นตำรับมาจากทางจีนไต้หวัน
หาซื้อที่อื่นไม่ได้นอกจากที่นี่ที่เดียว
หาซื้อที่อื่นไม่ได้
<laughs> ฉันรู้ทัน
เห็นไหมถ้าซื้อที่อื่นได้แต่ว่าราคานี้อีกเท่าหนึ่ง
เออ
บางที่สองเท่าเลย
เออ
คุณต้องซื้อตรงนี้เป็นที่ของที่ระลึกให้คนที่บ้าน
เออ
และมีการพูดบอกไม่ต้องซื้อเยอะไอ้กิโลครึ่งกิโลมันซื้อซื้อแค่เป็นขีดก็พอ
เออ
มันไม่ห่อสามขีดเราถ้าห่อเล็กๆอะห่อสามขีดมันก็ดูสามสี่ร้อยไม่แพงใช่ไหม
เออ เออ
ซื้อสักสิบห่อมันก็เป็นเท่าไหร่ละจากสิบห่อมันก็สามพันแล้วเนี่ย
เออ ฝากได้หลายคน
เออเห็นไหม แล้วมาเมืองไทยทั้งทีมาเชียงรายชาคุณภาพดีที่สุดการันตีเป็นสินค้าเอ็กโปรส่งออกโอ
เออ้
ไกด์เขี้ยวไอ้ไกด์ยิวเนี่ย เข้าใจพูดตั้งใจพูดสุดยอด ถ้าสู้แดดจะจอดซ้ายมือหน่อยสู้ไหม ในมุมในมุมเขาต้องถ่ายกันมุม
สู้ มุมไหนวะ
สุยฟ่งเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเนี่ยชาจุยฟ่งเนี่ย
อ๋ อ
อ่าสุยฟง
อ่าต้อง
ครับมาแล้วต้องมา
เราจะร้อน ไม่หายร้อนเลย
มาแล้วก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ครับไร่ชาฉุยฟงนะครับนี่ครับ ไร่ชาฉุยฟง มาแล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินบริเวณนี้กันนะครับ
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ตรงนั้นนะคะเราอยู่ที่ไร่ชาชุยฟงกันนะแดน สวัสดีนะครับเราอยู่จังหวัดนะครับเสร็จแล้วนะครับผม เราอยู่ที่ไม่ได้อ่าน ไร่ชาชุยฟง
อืม
กัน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  ถ่ายรูป
อ่ะ
ความสุข สูตรสุขเลยนะเนี่ย
สุกเลยอะ
สุขจริงๆนะเธอ
เขากำลังอยู่ในช่วงช่วงปรับปรุง
รอ
มีมุมข้างล่างด้วยนะก็ถ่ายได้ มุมข้างล่างเนี่ยถ่ายได้
ไล่ชาฉุยฟง หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
อืม
ไปพอร้อนพอเอาไหมไม่เอาอะ
เอา
ร้อนมากร้อนจากตรงนู้นดิ โอ้ยพอ สวยอะ
อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็นสบาย
อากาศเย็น
มากมาก
อากาศเย็นสบายเนาะ
มาทีเดียวอ่ะ
ไม่
ว้า เดี๋ยวไป เลี้ยงอยู่ครับ ก็เวียงอยู่นะ วนวุ่นลูกก้า มาไปวุ่นเดี๋ยวนะ อ่ะยื้อพอไปยื้อพอเพื่อเข้าท่า
อุ่นจะไหมอ่ะ จะเอาทางเนี่ยถ่ายตามทางเนี่ย
อ่าโอเคคราวนี้เราเย็นยาวๆแล้ว
จะถ่ายตามทางเนี่ยจะเอาช่องทางสวยกว่า
รู้ไหมทำไมที่เราขึ้นมาเราเห็นฝรั่งเดินจากตีนตรงนั้นมาขึ้นเนี่ย
นี่เอาจุดนี้ไหมจับตรงนี้ได้ไหมไม่ได้มั้งอาจารย์จะถ่ายให้มันเห็นทางอย่างนี้
อ่าถ่ายได้เลยอ่ะไปอาจารย์บอก
ไม่จะลงไปถ่าย
อ๋อ
เออ
อ๋อเหรอ
เออไอ้ที่พูดเนี่ยจะลงไปถ่ายรูป
อ๋อเหรอนี่สวยเนี่ยขวามือสวย
ไม่นี่ดีทางนี้สวยดอกไม้แดงๆ
อ๋อเหรอ
เป็นคนชอบถ่ายกับทางช่องทางยาวๆ ถ่ายที่เขาไม่ชอบถ่ายกันนะ
เออเออเออไม่ได้ฝืนฝืนชาวบ้าน
ถ่ายตรงนี้ได้ นี่ก็ถ่ายประจำค่ะ โอ้
ไป
ค่ะ
ไปนิดนึง ไปดูดูดิเขาห้ามจอด
เอาเลย
เดี๋ยว หนึ่งอ้าว หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ต่อนะ
อืม ไป
ไป
รถ
จอดตรงห้ามจอดตลอดแนวนะ
เขาห้ามจอดตลอดแนว
แล้วจอดแม่นเลยนะ
เราไม่จอดเนาะ
จอด จอดตรงป้ายห้ามจอดตลอดแนวนะ
เออเราหยุดเฉยๆ
สวยสุดด้วย
เออไม่จอดได้นะมาจอดมาจอดตรงป้ายห้ามจอดนะ
โอ้ sorry <laughs> เราบอกเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
<laughs> มันอยู่ข้างหลัง
ฉันอ่านภาษาไทยกับภาษาไม่ออกอะ
ห้ามจอดตลอดแนว
เราจอดตรงป้ายซะเลย
จอดป้ายเฉลย มนุษย์คนแท้ๆเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ฉันดันจนมา
ตัด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ป่าตัดดอยแล้วก็
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนาะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงด้วยไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ
ตัดป่าตัดดอยแล้วก็ปลูกนั่นที่มันไม่ใช่ของป่าเนาะ
อ่า ดูแล้ว ไม่มีอะไรเลย อุตส่าห์ดันด้นมากัน หัวใครล่วง
รวมทั้งเราด้วยใช่ไหม
ล่วงมาด้วย
<laughs>
ดันด้นมาตั้งไกลจากตัวเมืองมา
อืม
กี่กิโลเนี่ยมาจากนี่มาเนี่ย
อ่าห้าสิบ
ห้าสิบกิโลมาไม่เห็นมีอะไรเลย มาดูชาเฉยๆแล้วกลับ
มาดูชา
มาเสียเงินซื้อชากินแล้วกลับ
เออเออที่บ้านก็มีใช่ไหม
ที่บ้านก็มี ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบกินที่มันเสียตังค์
เราเป็นเสียตังค์เนี่ยกับมันน็อต เดี๋ยวเจอแล้วเจอกันใหม่อะไรไม่เปิด
เนี่ยนก เนี่ยนกอะไรนะซ้ายมือเนี่ย
โอ้
นกอะไรเนี่ยสามสี่ห้าตัว
นกกระย่างว่ะ
มาดูความแห้งแล้ง
ความแห้งแล้ง เดี๋ยวพบกันใหม่ที่ไร่แม่ฟ้าหลวง
ที่รถบัสเขาจอดแล้วก็ให้ลูกค้าเดินขึ้นไปอาจารย์
อ่า
เดินขึ้นไปไม่ได้เหงื่อมันหิวไง
อยู่
อ่าอาจารย์
เออ มันต้องรีบซื้อน้ำอย่างน้อยก็น้ำอ่ะ
มันหิว เออเห็นไหมน้ำเย็นแล้วใครจะเอาอะไรโอ้โหมันเป็นเทคนิค เอ็กซ์ไซส์เหงื่อไหลทุกคน